แนวชายแดนตอนนี้ ไทยกัมพูชา ปะทะกันหนักตลอดแนวชายแดนเลยนะครับ ยกเว้น ยังเหลือจันทบุรีนะครับ สระแก้วก็เริ่มปะทะแล้ว เขมรไว้ใจไม่ได้จริงๆ ไอ้ฮุนเซนนี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ มันเหมือนหมาจนตรอก ไอ้ฮุนเซนนี่มันเหมือนหมาจนตรอก มันไม่มีทางไป หนึ่งคะแนนนิยม ในประเทศ มันปะทะกับไทยเที่ยวที่แล้ว 24-28 สงคราม 5 วัน มันสูญเสียพื้นที่ไปจากที่มันเคยยึดครองอยู่นะ 10 จุดนะครับ โดยเฉพาะช่องอานม้า ปราสาทตาเมือนธมนะครับ มันตรึงพื้นที่เข้าไว้ได้แค่จุดเดียวคือปราสาทตาควาย คะแนนนิยม ไอ้ฮุนเซนกับลูกไอ้ฮุนมาเน็ตในประเทศกัมพูชาตกต่ำอย่างมาก แล้วมันก็หวังว่าเปลี่ยนรัฐบาลไทยแล้วเนี่ยมันจะเปิดด่านได้จะคุยได้แต่รัฐบาลใหม่ก็ไม่เอาด้วย รัฐบาลของนายกอนุทินก็ไม่เอาด้วย ประชาชนคนไทยก็เรียกร้องทหารก็ไม่ยอมก็ไม่มีการเปิดด่านรายได้มันก็ไม่มีรายได้จากแก๊งสแกมเมอร์ แก๊งหลอกลวงรายได้จากบ่อนการพนันรายได้จากการเก็บก๊อกเก็บภาษีเถื่อน มันสูญสิ้นรายได้เลย เท่านั้นยังไม่พอ โดนสหรัฐอเมริกายึดทรัพย์ ของไอ้ฮุนเซนที่ไปลงทุนกับไอ้แก๊งสแกมเมอร์ ไป500,000 กว่าล้านบาท มือขวามันโดนไปแล้วครับ มือซ้ายมันก็โดน นะครับลูกน้องสนิทไอ้ฮุนเซนโดนหมดนะครับ โดนยึดทรัพย์ไป เป็นหมื่นล้านนะครับ เที่ยวนี้เนี่ยมันไม่หวังอะไรละครับ มันหวังจะเปิดศึกแล้วมันจะตีช่องอานม้าคืนให้ได้สักจุดหนึ่ง แล้วก็ไปโวยวายกับชาวโลกว่าประเทศไทยรังแกมัน แล้วจะได้คุยกับชาวเขมรได้ว่าเนี่ย กูยึดคืนมาได้แล้วนะไอ้ช่องอานม้า เราสร้าง ถนน ทำถนนอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยดันมายิงทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัส กระสุนอาก้าเข้าโคนขาดีว่าไม่โดนกระดูกนะครับอีกคนโดนเข้ากลางหน้าอกเลย ดีว่าใส่เสื้อเกราะมันเป็นพยานหลักฐานชัดเจนว่ามันลุกลามเรา ผมรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการปะทะเกิดขึ้นแน่เพราะว่าเราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษไม่ลุกลานมันแต่ถ้าลุกลานก่อนไทยสวนกลับแน่ มันเข้าหลักสากลที่เราจะต้องปกป้อง ป้องกันตัวเองตามหลักสากลนะครับ ทุกคนก็ด่าไป ที่ทหารว่าทำไมไม่เปิดศึกสักที ผมเห็นแล้วสั่งอพยพ ชาวบ้าน อีสานตอนบนตอนล่าง4จังหวัด มีศึกแน่นอนนะครับ ทหารเขาห่วงครับเดี๋ยวไอ้ จรวด BM21 ของเขมรแม่นยิงปล่อยฟุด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 มาแล้วไปโดนชาวบ้าน เสียชีวิตแบบเที่ยวที่แล้วเที่ยวนี้เรารีบอพยพคนออก พออพยพคนออกเรียบร้อย เราก็ยังนิ่งอยู่นะ ตรึงกำลังอยู่นะ ตี 3ตี 4ตี 5แม่นยิงใส่เราใหญ่เลย เขมรยิงใส่เราใหญ่เลย ที่ยิงใส่เนี่ยไม่ได้ยั่วยุแล้วครับมันต้องการโหมกำลังตีเอาช่องอานม้าคืน ตรงนั้นมันเสียหน้ามากนะจนมันไปสร้างอนุสาวรีย์เข้าไว้แล้ว เป็นหมู่บ้านมันแล้วมันยึดครองมาเกือบ40 ปีแล้ว นะครับ ขอบคุณ พี่น้องทหาร ที่อยู่แนวชายแดนนะครับ ตอนนี้เราต้องสูญเสียไปอีกแล้วนะครับ สูญเสียชีวิตไป ที่แน่นอนคือ1นายแล้วนะครับ นายทหารเราสูญเสียไป1นายอีก1นายเจ็บสาหัสนะครับเจ็บสาหัสนะครับใช้คำว่าเจ็บสาหัส ส่วนอีก 7-8 นายเนี่ยได้รับบาดเจ็บลดหลั่นกันไป แม่ทัพภาคที่2เนี่ย ออกวันการรบครับ ใครจะด่าจะว่าท่านว่าไม่เข้มแข็งไม่เด็ดขาดแต่ว่าทหารเนี่ย เขาจะไม่พูดครับ ฟาดเลยครับฟาดเลยนะครับแม่ทัพภาคที่2รองแม่ทัพภาคที่2ผบ.พล กำลังพลของกองทัพภาคที่2ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แม้แต่ ตำรวจตระเวนชายแดนที่รับผิดชอบอยู่ ก็ฟาดกันเต็มที่เลยนะครับเสียงปืนดังต่อเนื่อง ตลอดมานะครับ ปรากฏว่าไอ้เขมร มันจะใช้ โดรน ผูกระเบิดเข้ามาบอม ไทยเราจับพิกัดได้ ว่ามันใช้ดาดฟ้าของไอ้บ่อนคาสิโนเนี่ย บ่อนคาสิโนซึ่งไม่มีคนอยู่แล้วนะ เป็นฐานกองบัญชาการกองทัพโดรน ไทยเลยส่ง F-16 ไปบอม นะครับทำลายโดรน เพื่อไม่ให้มันผูกระเบิดแล้วก็บินเข้ามาทิ้งใส่บ้านเรือนประชาชนพี่น้องประชาชน หรือหน่วยทหารเรานะครับ ไปบอม ทำลายเรียบร้อยไป นะครับไอ้ฝูงแมงหวี่แมงวันนี่นะครับถูกทำลายเรียบร้อยไป อีกจุดหนึ่ง ที่ปราสาทตาควาย ปราสาทตาควายที่เราเหลืออีก30 เมตรเราจะยึดปราสาทตาควายได้อยู่แล้ว แต่เรายังยึดไม่ได้เพราะว่าเขมรแม่นไปอยู่เนินไอ้350เนี่ย มันพื้นที่สูงข่มไปมันก็ยิงใส่เราแล้วมันฝังกับระเบิดไว้เต็มหมด นอกจากนั้นมันยังทำกระเช้าขึ้นมาอีก ทำกระเช้าเพื่อส่งเสบียงส่งกำลังกำลุงส่งทหารเข้ามา F16 เราตัดสินใจบอมตรงนั้นอีกนะครับไม่ได้ไปบอมตัวปราสาทตาควายนะครับไปบอมเนิน350ครับ พังราบไปแล้วนะครับ คาดว่าทหารเขมรเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ผมว่าเที่ยวนี้ก็เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ปะทะตลอดแนวชายแดนเลยครับแถวภาคอีสานนะครับตั้งแต่อีสานตอนบนตอนล่างนะครับ4จังหวัดเนี่ยนะครับ อุบล สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ปะทะตลอดแนวชายแดนเลยครับ มันเริ่มเลือดเข้าตาเต็มที่ครับ ผมคาดว่าทหารเขมรเสียชีวิตมากครับ ผู้บังคับบัญชามันที่รับผิดชอบ ตรงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ย ปกติสระแก้วในเขตกองทัพภาคที่1เนี่ยเขมรจะไม่กล้าเพราะห่วงผลประโยชน์ ห่วงบ่อน คาสิโนที่มีจำนวนมากที่ปอยเปตนะครับ แต่นี่เบรกแตกแล้วครับ แม่ยิงจรวด BM-21 ใส่เข้ามา ประเทศไทย จะไว้ทำอะไรล่ะท่านแม่ทัพภาคที่1ท่านผบ.กองกำลัง บูรพา ท่านพลตรีเบญจพล ใส่สวนแม่นไปให้เต็มอัตราศึกเอาให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยแหละครับ เอาให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยแหละครับ เท่ากับว่ามีการปะทะตลอดแนวชายแดนแล้วนะครับ ยกเว้น จังหวัดจันทบุรีตราด ซึ่ง อยู่ในความรับผิดชอบของ เตียบันน้องชายเตียบันในเขตกองทัพเรือ ที่ยังไม่เปิดศึกนะครับ ผมคาดว่าหัวจิตหัวใจของเตียบันก็ไม่อยากจะมาลบกับไทยแล้วครับแต่ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนี่มันบ้า ในความรับผิดชอบมันเนี่ยทหารบกมันเนี่ยไอ้กองกำลัง BHQ มันเนี่ยตั้งแต่สระแก้วไปยันอีสานทั้งแนวเลย มันสั่งเปิดศึกแล้วนะครับ